วันนี้เรามีข้าวมาจากโนนสูงนะคะ สวัสดีค่ะน้องเล
สวัสดีค่ะพี่อิน
น้องรวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้เอาข้าวมาฝากวิสาหกิจชุมชนของเราด้วยนะคะ วันนี้ข้าวโนนสูงมีอะไรที่เป็นจุดเด่น แล้วทำไมข้าวโนนสูงต้องมีเทศกาลข้าวด้วยน้องเลเล่าให้ฟังหน่อยเร็วน้องรวยเล่าให้ฟังหน่อย
ดินดินที่โนนสูงจะออกเค็มค่ะชาวเพราะว่า เวลาผลิต ที่ชาวบ้านจะทำนาเป็นเป็นอาชีพเป็นหลักของโนนสูงค่ะแล้วก็ ดินวิจัยออกมาแล้วดินของโนนสูงอ่ะจะออกเค็มเราจะทำการเพาะปลูกแต่ละปีมันก็มีเสี่ยงทั้งภัยภัยแล้งภัยน้ำท่วมกับภัยธรรมชาติค่ะแต่ปีหนึ่งบางบางปีเราก็ได้บางปีเราก็ไม่ได้มันก็มีปัญหาในการเพาะปลูกแต่ละปีของข้าวโนนสูงนะคะ
หอมอร่อยครับ
ไม่เหมือนใครค่ะ
รสชาติไม่เหมือนใครครับ เป็นเอกลักษณ์ของ อำเภอโนนสูงครับผม
มะลิมะลิพันธุ์ของเราคือ มะลิร้อยห้าข้าวหอมมะลิร้อยห้าค่ะไม่เหมือนใครค่ะ
รสชาติไม่เหมือนใครครับ เป็นเอกลักษณ์ของ อำเภอโนนสูงครับผม
มะลิมะลิพันธุ์ของเราคือ มะลิร้อยห้าข้าวหอมมะลิร้อยห้าเป็นสมาชิกของนาแปลงใหญ่ของของหมู่บ้านค่ะแล้วก็จะมีพันธุ์พันธุ์ข้าวหอมมะลิร้อยห้า จะมาช่วยเปลี่ยนแนวของเราเป็นพันธุ์ต่อปีค่ะเขาจะมีปีต่อปีเปลี่ยนเปลี่ยนพันธุ์ของเขาค่ะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์รสชาติไม่เหมือนใครค่ะจะออกดินโนนสูงจะเค็มค่ะรสชาติของข้าวของบ้านเราก็จะออกเค็มๆก่อยๆไม่เหมือนใครค่ะให้ เชิญขอให้มาชิม ด้วยตัวเองค่ะถึงจะแนะนำเราก็
ต้องเข้าตัว
ต้องไปตัวโคราช
โคราชก่อนครับ แล้วก็นั่งจากโคราชไป
ไปสถานีโนนสูงมะค่าผ่านค่ะแล้วก็จะมีรถสองแถวบริการ
ที่โนนสูงมะค่าครับ
เข้าถึงชุมชนขอขอบคุณพี่อินที่ แนะนำข้าวโนนสูงมามาเจอกับแบรนด์ของพี่อินอะไรของชุมชน
วิสาหกิจพัฒนาดี
วิสาหกิจของพจนารีเอามาผสมรวมกัน
กับข้าวของหาดใหญ่ ข้าวของโนนสูงนะคะ ข้าวของโนนสูงเขาจะมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ไม่เหมือนของของที่อื่นนะคะ ก็คือทำมาจากดินเค็ม ข้าวเขาจะมีรสชาติอร่อยหอม ยิ่งข้าวหอมมาหอมมะลิยิ่งเอามาผสมกับข้าวของที่หาดใหญ่นะคะ แล้วก็ผสมธัญพืชของทางด้านโนนสูงเอง รับรองได้ว่าไม่เหมือนใครค่ะ หอมอร่อยมากเลยค่ะเอ่ออยากจะแนะนำวิสาหกิจชุมชนของน้องๆด้วยนะคะ น้องน้องอยากจะเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นประชาสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ ประธานวิสาหกิจไม่ค่อยพูดนะคะคือค่อนข้างขี้อายค่ะ ส่วนคุณนายเลนี่เธอจะเป็นประชาสัมพันธ์ ส่วนชายรวยเนี่ยคะได้ทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ค่ะขอฝากข้าวโนนสูงนะคะข้าวที่รสชาติแตกต่างจากที่อื่นจะมีกลิ่นหอม ถ้าเราหุงไปแล้วพอพอข้าวเขาเริ่มสุกอะค่ะกลิ่นมันก็จะออกมาทันที มันจะเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
อยากให้มาลองชิมข้าวโนนสูงด้วยกันนะคะ
อ่า
หอมอร่อยค่ะ
ฝากกลุ่มเล็กๆของชุมชนเราด้วยนะคะตำบลพลสงครามค่ะ
ครับรับประทานหมดไปหลายขวดแล้วครับผม
ไม่ใช่ปัญหา
แล้วมาซื้อข้าวโนนสูงด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ